สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่channel ของผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมี 5 แบบฝึกที่จะช่วยทำให้เราเท้าไวขึ้นนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี marker 2 อันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการฝึกผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งก็คือ คนเท้าไวไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไวเสมอไปนะครับ เพราะว่าคนที่วิ่งไวเขาจะมีแบบว่าอะไรนะ มีการโอนถ่ายพลังงานสู่พื้นได้ดี ส่วนเท้าไวไม่ได้ใช้กลไกเดียวกันในการวิ่งเร็วนะครับ แล้วเท้าไวมีประโยชน์อย่างไร เท้าไวก็จะมีประโยชน์ที่ทำให้เราคล่องตัวขึ้น เลี้ยงบอลได้ดีขึ้น speed ต้นดีขึ้น แล้วก็สกัดบอลคู่แข่งได้ไวขึ้น หรือว่ายิงได้เร็วขึ้นครับ ก็อย่ารอช้าไปดูท่าฝึกแรกกันเลย ท่าฝึกแรกของเรานะครับ เราจะทำไปกับนับหนึ่งทำทั้งหมด10 ครั้งนะ ท่าแรกก็จะเป็นอย่างนี้ หยุด หยุด อย่างนี้นะครับ ไปกับนับหนึ่ง โอเค เริ่มได้ โอเค พักสักนิดหน่อยนะครับ ก็ท่าที่2เราจะทำการวิ่ง เป็นเลข8นะ อย่างนี้ พอวนครบ1รอบก็นับ1นะครับทำทั้งหมด10รอบ โอเค เริ่ม โอเค พักสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะ ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ก็สำหรับท่าต่อไป นะครับ เราจะทำการ วิ่งสับออกมา แล้วก้าวกลับไป แล้วก็วิ่ง ปึ๊บแล้วก็ก้าวกลับไป ประมาณนี้นะ ปึ๊บเริ่มกันเลย เหมือนเดิม 6 7 8 9โอเค สำหรับท่าต่อไป จะเป็นการจ้ำนะ เราจะทำการอย่างนี้ ฮึบอ้าว ทำไม ปั๊บ ปั๊บแล้วก็เปลี่ยน ฮึบ ฮึบ ฮึบแล้วก็เปลี่ยน อย่างนี้ ไปกับน้ำหนึ่งเหมือนเดิม โอเค ขอโทษใน รถที่เสียงดังด้วย โอเคเริ่ม ฮึบ โอเค ต่อไป ท่าสุดท้ายนะ เราจะทำการ ฟับหนึ่ง ไปกับน้ำหนึ่งเหมือนเดิม10 รอบเหมือนเดิมนะครับ โอเคเริ่ม โอเค ก็ครบ15ครบ ผมเคยเกิดก็ครบ5ท่าแล้วนะครับในการฝึกที่ทำให้เราเท้าไวขึ้น ก็ก่อนฝึกอย่าลืม ยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you.